ของรางวัลแรกๆที่ได้จากดัน Corridor of Phantom เงื่อนไขตัวละครเลเวลหนึ่งร้อยบวก เข้าครั้งแรกเข้าฟรี หนึ่ง ชั่วโมง ครั้งต่อไปเสีย สิบ เอ็ม หรือ สิบห้ามะละกออยู่ได้ สี่ ชั่วโมง โปรโมชั่น ยี่สิบห้า มกราถึง หนึ่ง กุมภาเสีย สิบ เอ็ม หรือ แปด มะละกอครับ หนึ่ง ดันอยู่ที่เมือง comodo พิกัด สองหนึ่งสี่ทับหนึ่งแปดหก คุยกับ Phantom Spirit เลือกข้อ หนึ่ง จากนั้นรอสักครู่ เอ็น พี ซี จะส่งตาเข้าดันมา คุยกับหลุมสีดำเพื่อเข้าดัน สอง ดันเจียนแบ่งเป็น สาม ชั้น ชั้น หนึ่ง จะมีมอนสเตอร์ตามภาพตัวที่น่ากลัวจะเป็นบาโฟแล้วก็บอสแลบ มีโอกาสได้ดอกทองสูงสุด สอง ชิ้นต่อบอส หนึ่ง ตัวโอกาส สามสิบ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่ สอง ก็จะมีมอนสเตอร์ตามภาพนะครับ ตัวที่น่ากลัวก็จะเป็นวาที่ดิสได้ แย้น้ำแข็งที่ Waterbomb ได้ แล้วก็ อาร์ เอส เอ็กซ์ แล้วก็บอสไฟที่ Earth ได้ครับ มีโอกาสได้ดอกทองสูงสุด สอง ชิ้นต่อบอส หนึ่ง ตัวโอกาส สามสิบ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่ สาม ก็จะมีมอนสเตอร์ตามภาพนะครับ ชั้นนี้ก็พิเศษกว่าชั้นอื่นนะครับ เพราะบอสทุกตัวมีออร่าเขียว ชั้นนี้โอกาสได้ดอกทองสูงสุด สาม ดอกเลยต่อบอส หนึ่ง ตัว โอกาส หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ แปดสิบ สำหรับใครที่ได้ เอ็ม วี พี ก็จะมีโอกาสได้ดอกทองใหญ่ด้วย สาม ผมฟาร์มไปทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมง ได้ดอกทองมา แปดสิบสาม ดอก ผมเลือกฟาร์มแค่ชั้น สอง เพราะมีตัวที่ Earth ได้น้อย สี่ สุ่มการ์ดบอสนะครับ สุ่มการ์ดบอสก็มี สอง แบบนะครับ หนึ่ง ใช้ดอกทองเล็ก สิบ ชิ้น แล้วก็ สอง ใช้ดอกทองใหญ่ สิบ ชิ้น ถ้าใช้ดอกทองใหญ่ก็มีโอกาสสุ่มได้การ์ดบอสมากขึ้นนะครับ เมื่อเราเลือกได้ว่าจะสุ่มแบบไหน คุยกับยมทูตสีดำ ข้อ สอง จะเป็นการสุ่มใช้ดอกทองเล็ก ข้อ สาม จะเป็นการสุ่มใช้ดอกทองใหญ่ อย่างละ สิบ ชิ้น สุ่มครั้งแรกได้อาร์คแองนะครับ ใบที่สองก็ได้บียอด ใบที่สามก็ได้โบกาเดียน ของรางวัลแรกๆก็จะเป็นพวกการ์ดบอส เช่นพวกการ์ดบอสแลบห้า เค ดี แมงทอง กังขา ธนา กู สำหรับใครที่ต้องการบัตร Razer ราคาคุ้มๆ สามารถทักเจ๊ก้อยได้เลย ลิงก์อยู่ใต้โพสต์ เพจเจ๊ก้อยรับเติมเกม หรือว่าใครติดปัญหาตรงไหนมาหาผมได้หลังตีบวกพร พิกัด หนึ่งเก้าศูนย์ทับหนึ่งแปดห้า หรือทัก Facebook เศรษฐวุฒิ ลิมสกุล มีโลโก้สีฟ้าหลังชื่อ ยืนยันตัวตนกับ Facebook หรือแฟนเพจ Pond1Life รับจำนำของแร่ รับจัดหาของ รับถอดการ์ด และผมมี stream สาม วันต่อสัปดาห์ วันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์ บ่ายสอง หกโมงเย็น แล้วก็สองทุ่ม เข้าใจง่ายๆ โตไวๆ ขอบคุณครับ